ดวงชะตาประจำเดือนมีนาคม 2566 ของชาวราศีมังกร สำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคม ถึง 15 กุมภาพันธ์ค่ะ ด้านการงานมีความราบรื่นดีมาก มีความคิดจะริเริ่มในการทำธุรกิจการค้า ขอแนะนำว่าอย่าเพิ่งลงทุนในช่วงนี้ ให้รออีกสักระยะหนึ่งจะมีเกณฑ์ดีมากกว่า จะได้รับความก้าวหน้าจากงานที่ทำอยู่เป็นประจำ มีเพื่อนร่วมงานหน้าใหม่ที่จะมาร่วมงานกันทำงานให้ลุล่วง และได้รับคำชมเชยจากเจ้านาย หรืออาจจะได้รับรางวัลพิเศษจากการทำงานค่ะ ด้านการเงิน ถือว่ามีรายรับเข้ามาไม่ขาดสาย แต่คุณจะได้รับของมีค่าบางอย่างที่อยากได้มานานในเดือนนี้ด้วย ด้านความรัก คนโสด จะพบมิตรต่างเพศและมีความสมหวังในอนาคต เป็นคนดี น่าจะเป็นคนทางไกลหรือทำงานเกี่ยวกับคนต่างชาติ ต่างภาษา อาจจะได้รับการแนะนำจากเพื่อนหรือผู้ใหญ่ก็ได้ ส่วนคนมีคู่จะได้เดินทางไปท่องเที่ยวกับคนรัก แต่ให้ระวังของหายไปด้วยนะคะ ด้านครอบครัวและสุขภาพ ในครอบครัวมีความสัมพันธ์กันเป็นอย่างดี มีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้นในหมู่ญาติหรือพี่น้อง มีเกณฑ์ได้ของใหม่เข้าบ้าน สุขภาพของบุตรหลานหรือบริวารก็ขอให้ระวังให้มากๆ อาจจะเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ ส่วนสุขภาพของผู้ใหญ่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่ายไม่ค่อยดี แต่ก็ไม่หนักหนามากนักค่ะ ช่วงนี้คนรัก คู่ชีวิตเพื่อนสนิท หุ้นส่วน เจ้านาย ล้วนแล้วแต่เกื้อหนุนให้คุณสามารถก้าวเดินไปข้างหน้าได้อย่างอุ่นใจ จะมีเรื่องราวดีๆ ข่าวดี รวมทั้งมีเรื่องตื่นเต้นสนุกสนานเข้ามา ชีวิตในช่วงนี้เรียกได้ว่าตื่นตัวและมีความสุขสุดยอดเลยค่ะ แต่หากอยากทำบุญเพื่อเพิ่มบุญญาบารมี สร้างความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ก็ลองทำบุญบริจาคหนังสือตำราเรียน ก็จะทำให้มีสติปัญญาที่ดีแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างเฉียบคมมากขึ้นค่ะ ขอให้เดือนมีนาคมนี้เป็นเดือนที่มีความสุขมากๆสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ สวัสดีค่ะ